สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นกิจกรรมนะคะ ชื่อว่าพายุทรายร้องคำราม กิจกรรมนี้เวลามีเวลาประมาณ เก้า วัน ซึ่งวันที่เราลงก็จะเหลือ แปด วันนะคะ คำอธิบายก็คือเงื่อนไขการเข้าร่วมเราต้อง rank ผจญภัยถึงเลเวล ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็สำเร็จ quest ดาราใหม่ฉายแสง เป็น quest เมืองหลี่เย่เนาะ เนื้อเรื่องหลัก ตัวกิจกรรมจะเป็นเกี่ยวกับว่าเราต้อง เดี๋ยวเราต้องไปทำ quest ก่อน โดยเล่าคร่าวๆก็คือ อ่ะ กิจกรรมมันมีอันนี้ละกันคุณเข้ามาดูรายละเอียดละกัน มันคือเหมือนว่าเราจะไปช่วยนักวิชาการแถวหนึ่งแถวหนึ่งเลยล่ะนักวิชาการคนหนึ่งแถวหมู่บ้านอารูนะคะ คือคือเขาจะทำวิจัยเรื่อง เออเป็นเหมือนติดตั้งอะไรอุปกรณ์อะไรสักอย่างเพื่อจัดการกับเจ้าหนอนทะเลทรายหรือวีนัสเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปยัง quest ซึ่งถ้าคุณ rank level เงื่อนไขอะไรผ่านเรียบร้อยแล้ว quest มันก็จะ run ขึ้นมาให้เลยนะคะ ตอนที่เข้าเอ่อเรียกว่าถึงช่วงเวลากิจกรรม เพราะฉะนั้นกดนำทางเดี๋ยวเราต้องไปที่หมู่บ้านอารูนะคะโอ้ warp มาก็เจอเลย คือนักวิชาการคนนี้นะคะ เป็นหมายถึงคนผู้หญิงเอ่อชื่ออะไรนะชริยาชริยากับโฟดิว นะคะสองคนเพราะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราคุยแล้วเดี๋ยวจะไปสรุปตอนท้ายนะคะ ก็คือเดี๋ยวตัดไปชับ โดยสรุปก็คือนะคะ เดี๋ยวเราคุยกับตรงนี้เสร็จแล้วเราต้องไปคุยกับอ่าคุณวินายักษ์ต่อวินายักษ์นี่คือเป็นเอ่อเรียกว่าจะเรียกว่าเป็นคนรู้จักเป็นครอบครัวหรือไม่ไม่ก็คือตาวินายักษ์เนี่ยเขา เอ่อน่าจะเป็นนักวิชาการเหมือนกันแล้วเขาก็หรือเป็นคนส่งของนะ <laughs> ก็คือตอนเนี้ยน้องชริยาเขาคุยกับโฟดิวโฟดิวเขาเป็นแบบทหารยามในหมู่บ้าน ซึ่งส่วนชริยานี่ค่ะเขาเป็นนักศึกษาภาควิชา
衣へと事の葉綴る筆先は、
อ่าวิชาชีววิทยาทีนี้เขาทำวิจัยอยู่แล้วทีนี้เออคือเขาก็ต้องขน
わらべに帰り思うがままに。
พวกของในการทำวิจัยมา แล้วเผอิญว่ามันเดินผ่านเส้นทางแล้วเจ้าวีนัสเนี่ยช่วงนี้มันดุร้ายมากขึ้น ก็เลยทำเอาของพวกนั้นนะกระจัดกระจายไปหมดเลย เหมือนกลายเป็นของเล่นส่วน คุณวินายักษ์นะ วินายักษ์เขาก็แบบว่ายอมไม่ได้อ่ะ ก็เลยวิ่งเข้าใส่ monster เฉยเลย ทั้งที่ความจริงแบบว่าควรจะมาขอความช่วยเหลือ ส่วนชริยาก็เลยวิ่งกลับมาขอความช่วยเหลือ แต่ว่าคนไม่พอ แล้วก็เป็นหน้าที่เรา แล้วคุณโอ้โห ประสงค์อะไรเกิดไกลขนาดนี้เนี่ยฮะ แสดงว่าอันนี้เป็นของวันแรกนะคะ โอ้โห อยู่ตรงนั้นเลยคุณ ก็คือวันแรก นี่ quest ยังไม่เสร็จ อีกเหรอ
形は精神と共にあれ。
มา อ่านใจซะก่อนเลย ปืนใหญ่วีนัสเลเยอร์ ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาอย่างเดียวหรอกนะ จะเต้นของใหญ่กันอีกแล้วหรอ ว่าไง โอเค เดี๋ยวอันนี้เราไปสรุปตอนท้าย แอบเข้าไป มุมนี้ด้วยนะ โอเค ก็จะเป็นแนะนำการเล่นนะคะ พอคุยกับตาวีนยักษ์เสร็จแล้ว วีนยักษ์เป็นนักวิชาการอีกภาควิชาหนึ่งเป็นภาคเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งคนนี้ก็เป็นเพื่อนกับชริยา แต่เขากำลังคำนวณอยู่ว่าต้อง ต้องแบบว่าเก็บชิ้นส่วนอะไรยังไงโดยจะใช้ปืนใหญ่ทีนี้ในการท้าทายก็คือเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราต้องเข้าไปท้าทายก่อนถึงจะได้รางวัลเนาะ จะมีเจ้าเจ้าสิ่งนี้ที่เราเรียกวันว่ายืดยืดนะคะ ส่วนใหญ่มันจะมีพรแห่งการพุ่งลงอยู่ข้างบน พอเรายืดไปปุ๊บแล้วก็มันก็เก็บอันนี้แล้วเราก็ได้รับพรก็โจมตีพุ่งลงมาจากอากาศ ก็จะปล่อยคลื่นกระแทกลงตรงตำแหน่งที่เราโจมตีนะคะ อันนี้คือตัวละครอะไรเนี่ย นักเดินทางใช่ไหมคุณ <laughs> ซึ่งมันจะสร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูที่อยู่ใกล้ ทีนี้ศัตรูที่อยู่ใกล้ก็ในการท้าทายนั้นในบริเวณนี้มันเจ้ายืดยืดบางส่วนจะมีเจ้าพรอันนี้ก็คือโอเค อันเดิมนี่นะพอพุ่งลงแค่นั้นเหรอพุ่งลง แล้วแล้วเราต้องท้าทายกับใครวินายักษ์เนี่ยเหรอใช่พร้อมแล้วโอเคมาสมกับเป็นคุณงั้นรบกวนด้วยนะ เราสามารถใช้ทีมอะไรก็ได้ถูกไหมคุณที่ความเสียหายที่สร้างขึ้นโดยตัวละครใช้สื่อเวททั้งหมดในทีมจะเพิ่มขึ้น ตัวนี้ไม่ได้ป่ะคุณ ทีนี้ก็แบบนี้ใช่ไหมคุณ แล้วก็อันนี้ลงไป แล้วมันยืดอีกรอบได้ไหม เอาหมดแล้วคุณ หมดแล้วเหรอ โธ่ แล้วดูเรา มี monster จำนวนมากถูกดึงดูดมาที่นี่ แล้วยังไงอ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ ฮิวก่อน สิ่งที่จำเป็นต้องมีมาก แล้วก็ใส่โล่ไป ได้ยังอ่ะ นี่แน่ โอ้โห แล้วรวบรวมชิ้นส่วนแล้วเรา อ๋อ นี่ไง เราต้องเก็บชิ้นส่วน วิ่งไปเก็บเลยครับ เสร็จเราก็ไปต่อตรงนั้นมียืดยืด ไปยังจุดถัดไปเพื่อเก็บชิ้นส่วนก็เป็นท้าทายง่ายๆเนาะ เลเวลก็น่าจะประมาณเดียวกันไหมคุณ นี่แน่ แป๊บนึง ไม่ได้ ไม่ได้แบบจับมือกันไว้ ไม่เป็นไรมั้งคุณ <laughs> จริงๆอ่ะ โอ้โห หยัดนี่แน่ มา เฮ้ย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  นี่เลยจ้า แล้วก็เลล่า ตี เอานี้มาระเบิดบึ้ม แล้วศัตรูคือไอ้เจ้าพุ่งลงจากอากาศแต่ได้หนเดียวนะคุณ น้ำมันยิงไปทางไหนเนี่ยฮะ นี่แน่ เก็บชิ้นส่วนชิ้นที่สอง ไหนบอกว่าชิ้นส่วนมันถูกพัดไปแล้วไง ภริยาเธอโกหกเหรอ <laughs> ไม่น่าใช่ ไปยังที่ต่อไปเพื่อเก็บชิ้นส่วน อันนี้มันยืดแล้วมันไม่มีอ่ะ อันนี้มา สิ่งนี้ยืดลงไป เสร็จแล้วก็ยืดลงไปเลยล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แป๊บนึง นาฮิดะโอ้ <laughs> นาฮิดา นาฮิดากระเด็นเลยคุณ ปัง ศัตรู ศัตรูรอบสองทำไมมันดูเก่งจังคุณ นี่แน่ ยิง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  ชาร์จโจมตี อย่าอย่ากระทืบฉัน อืม ไม่ได้เอาอะไรนะ ธาตุไม้มาแปะไว้แต่ไม่เป็นไร เราต้องกำจัด monster ก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วก็รวบรวมชิ้นส่วน สุดท้ายแล้วนี่คุณ อ้าว หมดแล้ว มีเวลาด้วยนี่นา ท้าทายสำเร็จจ้า เราจะออกจากการท้าทายแล้วกลับไปยังจุดที่นักวิชาการอยู่ไปสิ แล้วทำไมจะไม่ไปเนาะ โอ้ ขอบคุณนะนักผจญภัยผู้กล้าหาญ ใช่ ฉันกล้าหาญทุกทีตอนที่ได้รับรางวัล ยังไงนะ ยังดีนะโชคดีที่เพิ่งผ่านไปไม่นานชิ้นส่วนเลยยังไม่เสียหายต้องแค่ซ่อมแซมนิดหน่อยเท่านั้น เขาก็เลยเริ่มเก็บ อ่า ก้มหน้าก้มตาซ่อมอุปกรณ์ วินายักษ์ ใกล้แล้วใกล้แล้วจะซ่อมเสร็จแล้ว ดีวีนายักษ์ <laughs> เงยหน้าขึ้นมาหน่อยไหม เอ้าชริยา มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ก็มาตอนที่คุณมัวยุ่งอยู่กับการซ่อมนั่นเลยไงย่าเธอบอกว่าที่นี่นะมี monster และอันตรายมากไม่ใช่หรอ ทำไมแม้แต่เธอก็มาด้วยล่ะ เป็นห่วงชิ้นส่วนของพวกเราไง ถ้าทำงานไม่สำเร็จก็กลับสถาบันด้วยกันไม่ได้ เป็นห่วง โอเค เป็นห่วงชิ้นส่วน เหอว่าเราเชียวเธอดูสิ รวบรวมมาหมดแล้วนะ ไว้กลับไปปรับแก้อีกหน่อยก็เริ่มประกอบได้แล้วล่ะ แล้วของพวกนี้คือชิ้นส่วนอะไรหรอ นั่นสิ ขอ ขออนุญาตสนใจหน่อยได้ไหม อ๋อ ลืมบอกไปเลย มันคือปืนใหญ่วีนัสเลเยอร์ เป็นผลงานจบการศึกษาของพวกเรา เมื่อปีที่เรียนจบ แล้วทำไมมีหัวข้อแหวกแนวแบบนี้ ก็คงจะเป็นส่วนสำคัญละมั้ง ถ้าคุณเคยยื่นโครงการวิทยานิพนธ์สำหรับจบการศึกษามาก่อนก็จะรู้เองแหละว่าทำไมแอมเอาเป็นว่าเรื่องนี้พวกนี้มันไม่สำคัญหรอก ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ฉันคือชริยา โอเค จบมาจากคณะอามุนตรา คณะอามุนตรา โอเค เอ๊ะ อามุนตราเป็นภาคชีวะเหรอ แล้วก็ได้ศึกษาสิ่งมีชีวิตและสภาพแวดล้อมในทะเลทรายมาโดยเฉพาะ ส่วนเจ้าคนบ้ากลไกทางนี้ เป็นจาก อ่า เป็นจากภาคเทคโนน่ะ โอเค วินายักษ์ครับ ก่อนหน้านี้ขอบคุณมากนะ สิ่งที่เรียนน่ะไม่เหมือนกันเลยเนาะ อย่างนี้ทำงานด้วยกันได้เหรอ อย่าให้พูด <laughs> แสดงว่าทำไม่ได้ <laughs> ตอนนั้นที่ยอมร่วมมือกับเจ้าหมอนี้เพื่อยื่นโครงร่างขอทำวิทยานิพนธ์ก็เป็นถือความเป็นผิดพลาดที่สุดในชีวิตวัยเรียนของฉัน พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกด้วยสิ พวกเราก็เรียนจบกันอยู่ดีไม่ใช่หรือไง ใช่ แต่นายลองนับดูสิ พวกเราจบช้ากว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน กี่ปีฮะ แต่ก็ดีที่เรียนจบดีเป้าหมายคือเรียนจบไม่ใช่หรอ ฉันได้ข่าวว่าบางคนเพิ่งยื่นโครงร่างขอเมื่อปีที่แล้วเองนะ เฮ้ยพอได้แล้ว โต้เถียงไร้สาระแบบนี้ให้มันจบแค่สมัยเรียนก็พอแล้ว แต่ทุกทีเธอเป็นเริ่มคนเริ่มก่อนนะ <laughs> แล้วใช่ที่ไหนล่ะ อย่างตอนนี้พวกเราสร้างต้นแบบขึ้นครั้งแรก เถียงกันไม่จบแล้วเนี่ยฮะ นั่นสิ ความสัมพันธ์แย่มาก สถาบันคิดยังไงถึงส่งพวกคุณสองคนมาจัดการเรื่องนี้เนี่ย เพราะโครงร่างวิจัยมันเป็นหัวข้อเดียวกันไง คือ อ๋อ สถาบันไม่ได้ส่งมา ควรถูกรับผิดชอบโดยคุณา จากคณะเรา คุณาคือใครอ่ะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของอาจารย์ของฉัน ฮะ แล้วตอนสอบวิทยานิพนธ์ก็เคยมาฟังด้วย แล้ว แล้วเขาไม่มาเหรอ แล้วจะทำให้ น่าจะเป็นตอนนั้นแหละที่ทำให้เขาจำไปว่า คนหนุ่มสาวในสถาบันเคยทำปืนใหญ่วีนัสอะไรสักอย่าง รอบนี้ถึงได้จำ เอ่อ โพ่งคำพูดจำพวกต้องปล่อยให้คนหนุ่มสาวได้เปล่งประกายแผดเผาบ้างสิ โอเค จากนั้นก็จับพวกเราสองคน พร้อมส่งมาแก้ไขปัญหาที่นี่ เขาเป็นใครเนี่ย คือพอเรียนจบแล้วก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันขนาดนั้นแล้วแท้ๆ กระทั่งอาจารย์ที่ปรึกษาของฉันก็ยังถูกเขาโน้มน้าวซะได้ แต่ก็ถือโอกาสนี้ละกันฉันจะทำให้ปืนใหญ่เนี่ยนะได้คืนชีพอีกครั้ง ไว้ประกอบเสร็จจะทำให้พวกหนอนพวกนั้นได้สัมผัสความร้ายกาจของมันเอง นี่มันต้องเราต้องรอไปอีกจนกว่าจะท้าทายครบใช่ไหม เพราะว่ากลไกยังไม่ครบถูกปะ แล้วเออ น่าจะใช่ คือขอให้ช่วยคุ้มครองความปลอดภัยระหว่างที่พวกเราอยู่ในทะเลทราย จ่ายโมล่ามากพอก็คุยกันได้ <laughs> ดูคำตอบของเรา โอเค แล้วเขาก็โอเควางใจได้เลยแต่บ้าบางคนจะคือยังไม่วายกันแน่กันแหน่เขาอะนะคือจะผู้ประถงมันต้องยกระดับไหมอะ <laughs> โอเค โอเค เออ ช่วยคุยเรื่องงานกันก่อนไหม อืม แล้วเขาก็จะต้องเอาล็อตนี้กลับไปปรับแต่งที่หมู่บ้าน คำนวณได้แล้วพรุ่งนี้ถึงจะเริ่มประกอบได้ เราวางแผนก่อนว่าจะติดตั้งตรงที่เจ้าวีนัสมันเคยปรากฏตัว โอเค แล้ว มี monster อื่นๆจะถูกการเคลื่อนไหวของเราดึงดูดมาด้วย งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ <laughs> ก็คือไปช่วยคุ้มครองเขาระหว่างประกอบใช่ไหม แล้วชริยางบที่ฉันใช้ไปมันมีเหตุผลและที่มาที่ไปนะ นี่ก็ยังจริงจังจะคิดบัญชีใช่ไหม ได้ฉันจะจัดให้ <laughs> ระหว่างนี้คือ quest อันแรกก็จะสำเร็จแล้ว แล้วทีนี้เรามาภัยจากหนอนทะเลทราย เรารอจนถึงวันถัดไปจริงๆเราก็รอได้เลยนะเนี่ย ไหนขอดูรายละเอียดอันแรกน่าจะเก็บรางวัล นี่ไงมันเก็บรางวัลได้แล้วนะคะ แสดงว่ามันเป็น quest ที่แบบว่า เออ เรียกว่าไปไปต่อกันไปเรื่อยๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าไปยัง quest ใช่ไหม นี่คือรอจนถึงวันถัดไปตอนแปดโมงถึงเที่ยง ระหว่างนั้นเราก็ แล้ววันถัดไปแปดโมงถึงเที่ยงคือมันเพิ่งวันถัดมา อือหือ รอไปอีกหนึ่งวัน มารอจนถึงวันถัดมาแล้วนะคะ ไปคุยกับนักวิชาการทั้งสองคน น่าจะที่หมู่บ้านอารุนั่นแหละคุณ อ้าว ไม่ใช่หรอ โอ้ ไปไม่ไกลนี่ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไป เดี๋ยวเราบินไปแล้วกันคุณ มันมีให้ยืดยืดนี่เฮ้ยเมื่อกี้มะพร้าว <laughs> มันหยุดไม่ได้จริงๆ น้องนาฮิดาต้องกินต้องใช้คุณ เอ๊ เหมือนมันจะมียืดยืดให้เราโดยเฉพาะเลยนะคุณสิ่งเนี้ย แล้วก็ ยืดไปเรื่อยๆ ว่าแต่อันเมื่อกี้ท้าทายคือยืดยืดเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคุณ แล้วแบบว่าเขามาบอกตอน เอ่อ ข้างในก่อนจะช่วงจะเริ่มท้าทายว่าต้องจัดทีมตรงไหนใช่ไหม แล้วเราต้องคุยกับเขาสองคนอีกแล้วเหรอ ไปไปคุยคุย มา ทำไมเอาแค่บุตรย้ำต้องสั่งทำด้วยมันเพิ่มศักยภาพได้ตรงไหนยังเถียงกันไม่เลิก มันคือความโรแมนติกของภาคเทคโนโลยีนะ <laughs> นั่นสิเถียงกันตั้งแต่ไปม่อนอยู่ไหนเนี่ยมาอยู่กับเราหน่อยได้ไหมมาแล้วเหรอไปไปถึงขนาดนั้นหรอกเราเถียงเรื่องงบจนจบไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแล้วนี่คือเรื่องหมุด เมื่อกี้เราเถียงเรื่องอื่นนะแต่ไม่รู้ทำไมถึงวกกลับมาเรื่องงบอีกแล้ว แม้แต่รอยต่อชิ้นส่วนฉันยังขัดจนเงาวับแล้วจู่ๆชริยากับอยากยุติแผนกลางคัน ไม่ใช่ยุติแค่ให้ชะลอทำไมเข้าใจผิดไม่เห็นหรือไงว่าค่าพารามิเตอร์สภาพแวดล้อมมันดูแปลกๆอะขืนติดตั้งต่อประสิทธิภาพการชาร์จพลังงานจะต่ำกว่าที่คาดการไว้เราต้องตรวจสอบให้แน่ก่อนดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วค่อยมาประกอบกันต่อ แต่มันมีตั้งหลายกรณีที่สภาพแวดล้อมไม่ตรงกับ ที่แบบเออที่คาดการไว้มันไม่ตรงกับสภาพแวดล้อมจริงมันแค่เรื่องเล็กน้อยอ่ะโอ้โห <laughs> คุณเป็นนักวิชาการได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอ้เขาแต่เขาเป็นภาคเทคโนไงคือแบบว่าบางอย่างที่แบบคำนวณไว้กับหน้างานจริงมันไม่เหมือนกันโอเคแล้วตอนที่เขียนแบบแปลนก็คิดเผื่อความผิดพลาดไว้แล้วมันไม่เป็นปัญหาหรอกแล้วบางอย่างอ่ะจะบางครั้งเราก็ต้องทดลองดูก่อนที่ถึงจะรู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วนี่คือเหตุผลว่าปีนั้นนายทดลองอุปกรณ์หมายเลขสองจนมันระเบิดใช่ไหม นี่นี่มันไม่เหมือนตอนนั้น <laughs> ฉันไม่คิดไม่ทันคิดว่าต้องกำหนดค่าเผื่อความผิดพลาดแล้วมันไม่มีที่แบบวิธีที่ปลอดภัยหรอ พวกเราน่าจะปิดฟังก์ชันการยิงของป้อมปืนไว้ก่อนแล้วและจำลองแค่การชาร์จพลังงานของมันนะนะ ไม่ได้ฉันไม่ไว้ใจ <laughs> ถอดอย่างอื่นมันจะเก็บไว้ที่ชั้นก่อนเลยมาแล้วส่วนของอย่างอื่นก็แล้วแต่นายจะติดตั้งเลยอ่ะ <laughs> อ๋อ งั้นจะเท่ากับว่ามันมีแต่โครงเปล่าๆอะดิ <laughs> ก็นายบอกเองว่าจะทดลองแค่การชาร์จพลังงานไม่ใช่หรอ <laughs> เอาเป็นว่าวางแต่โครงไปก่อนไปก็ได้ <laughs> โอเคถือว่าลองประกอบไงทำแบบนี้แต่แรกก็จบแล้วเนี่ย <laughs> มาเถียงกันทำไมเนี่ย อ่ะ อันนี้มีกลไกใหม่นะ คือเราจะมีวีนัสเข้ามาร่วมวงในการโดนโจมตี คือโจมตีเราด้วย และก่อกวน เพราะฉะนั้นเมื่ออุปกรณ์ชาร์จ อันเนี้ยต้องมีสภาพแวดล้อมที่มั่นคงจึงจะติดตั้งพวกมันได้ ก็เลยต้องเอาชนะศัตรูในจุดต่างๆ แล้วถึงจะกลับมา คุยกับมันได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> เออ ว่าไงนะฮิดา เจ้าคนทึ่ม <laughs> แล้วอีกคนว่าไง
手をつなぎましょう。
เป็นไง อืม มันก็ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาอย่างเดียว <laughs> คนนี้ก็ห่วงเพื่อน ไอ้คนนี้ก็ห่วงปืน <laughs> น่าสงสาร มา มาพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว มา งั้นเริ่มกันเลย ไปครับ ขนาด เอ็น พี ซี ยังมีแบบรอยเหยียบของ อันนี้โจมตีปกติชาร์จโจมตีและโจมตีพุ่งลงจากอากาศจะเพิ่มขึ้นนะคะ รายละเอียดบัฟ บัฟเฟอร์ โอ้โห เกิดพายุทราย แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนตัวก่อนไพมอน อ่า โอเค ไพมอนบอกว่ามันเกิดพายุทรายขึ้น แต่ไม่เป็นไร นั่นมันปืนใหญ่นี่ เอาไม่ใช่ นั่นมันวีนัส ปืนใหญ่อะไร ใช่ ใช้วีนัสจริงด้วย แต่ก่อนอื่นนะนะ ปล่อยออสไว้ก่อน วีนัสกำลังมาแล้ว อ้าว ไม่ใช่ตัวที่คิดไว้คุณ <laughs> มันจะมาหรือยังอ่ะ ไหนวีนัส จะมาแล้ว หลบ โอเค เอ้า อือหือ แป๊บนึง วี จ้า อือหือ วีนัสก็จะมาหลบก่อน นี่แน่ แชะไปหนึ่ง อ้า ทำไมไม่เอาตัวอื่นที่มันฮิวได้แบบดีกว่านี้มาฮะ ดิบ นี่เลย คนเนี้ย วิ เดี๋ยวรอนี่ก่อน อือหือ นาฮิดาหนูเตี้ยเหรอลูก เปิดเปิดเปิดเหมือนไม่ถึง นี่แน่ <laughs> มันถึงแล้ว โอเค เสร็จแล้วเราก็คุยกับปืนใหญ่ ติดตั้งครับ ติดตั้งแล้วเราไปยังตำแหน่งต่อไปครับ เราเขาติดตั้งสามจุดเหรอเนี่ย แถวนี้มันมีพายุทรายจริงด้วยคุณ อ่า มีจุดนั้นด้วย ตกลงต้องอยู่กันกี่จุด มา อันนี้มา เสร็จแล้วก็
これこそが知恵の伝道。
อ้าว ไม่ใช่ฟิเชลเหรอ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไปทันดูวีนัส
下がれ。
นี่แน่ นาฮิดา หนูทำพื้นงงไปหมดเลยเนี่ย
そこだ。
แล้วเมื่อไหร่นะฮิดาจะได้ฮิวถามจริง อุ๊ย อันนี้ต้องใช้แล้ว เสร็จแล้วก็นาฮิดามา พี่เชลมา โอ้โห ยิงไปก่อนละกันคุณ ใครๆก็ต้องการฮิว บอกเลยนะ <laughs> popular มาก ซิงคิว เอ๊ะ นี่อะไร อ๋อ มะเฟือง เรียบร้อยแล้วไป อันนี้มัน เออเป็นสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยชั่วคราวด้วยนะคุณ เฮ้ยยับ อือฮึ เสร็จแล้วก็มาเลยจ้า เออ ยังไงนะ คนเนี้ยมา เสร็จแล้ว โอ้โห เธอ เธอเป็นใครทำไมถูกดึงดูดมาที่นี่ เฮ้ย เฮ้ย อือหือ อันนี้ไปก่อน อี จำเป็นและต้องใช้ นี่แน่ ออสไปไหนเนี่ย อ๋อ ออสยังอยู่ อ้าว เรียบร้อยแล้วเหรอ ยังไม่ทันจบเลยคุณ นี่แน่ มามามา เอ้า อ๋อ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอคุณ นี่คือโครงเปล่า ติดตั้ง แล้วก็ท้าทายสำเร็จจ้า คือถึงจะบอกว่าเป็นพื้นที่ทะเลทรายอันตรายจริงๆ แม้แต่วีนัสก็เข้ามาก่อกวนด้วยนั่นสินะ ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ถอดโมดูลการจุดออกพวกเราคงจัดการมันไปแล้วเนี่ย ปล่อยมันไปตอนนี้อย่างน้อยก็ต้องรออีกวันถึงจะทำให้มันลดความระมัดระวังลงได้ เอาก็เกิดเสียดาย แต่เธอคงไม่ได้คิดจะพูดว่าพอถึงพรุ่งนี้แล้วพวกเรายังต้องคุยกันเรื่องรายละเอียดหยุ่มหยิมก่อนจากนั้นปล่อยมันหนีไปอีกครั้งหรอกใช่ไหม แต่ว่าปัญหาเรื่องค่าพารามิเตอร์อ่ะ ก็วัดดูแล้วไง ความเร็วในการชาร์จพลังงานต่ำกว่าที่ออกแบบไว้นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้กระทบกับการใช้งานไง มันไม่เป็นอันตรายด้วยอ่ะ <laughs> นี่เข้าใจนะว่าเธออยากวิเคราะห์ข้อมูลทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนค่อยเริ่มลงมือ แต่เธอก็รู้นี่สถานการณ์จริงมันไม่ใช่ว่าจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้อะนะ แล้วถ้ามัวแต่กลัวพลาดแต่สุดท้ายก็เลยพลาดโอกาสไปแทนแบบนี้ไง มันก็จะล่าช้าเหมือนตอนเรื่องสอบปากเปล่าไง เนี่ย แล้วมันก็สร้างปัญหาเพิ่มด้วยอ่ะ <laughs> โอ้ยก็ได้เอาไป เอามาเรื่องกระจุดไป เยี่ยมเลยในพื้นที่พื้นที่พื้นที่มือใหญ่ของฉันก็จะได้แสดงแสนยานุภาพแล้ว ฉันจะนำพวกมันกลับไปปรับแก้ที่หมู่บ้านก่อนเปิดตัว นี่ครั้งแรกทั้งทีมันต้องเตรียมให้ดีหน่อยอะนะ แต่ทำไมค่าพารามิเตอร์สภาพแวดล้อมถึงคลาดเคลื่อนนะแล้วสรุปว่าทำไมอยู่ดีๆวีนัสถึงอาละวาดอะรู้หรือยังเนี่ย แล้วเราปล่อยปัญหาพวกนี้ไว้เฉยๆไม่ได้นะ คุณนักผจญภัยขา พรุ่งนี้ช่วยมาอีกรอบได้ไหมคะ <laughs> ได้ มีรางวัลให้ก็โอเค ตอนนั้นน่าจะได้เจอกับวีนัสโดยตรงหวังว่าจะได้เบาะแสอะไรบ้าง เอาแต่พวกเธอกลับไปโดยทิ้งฉันไว้ <laughs> ใช่ทุกคนก็ทิ้งเราไว้อยู่ดีนั่นแหละ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะมี quest ไปต่อ เป็นเนื้อเรื่องที่ ที่เล็กๆน้อยๆประจำวันนะคะ อันนี้ก็ อุ๊ย งั้นเดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้าเรามาแบบควบสองวันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวรอบหน้าอย่างที่บอกเนาะเราจะมาควบไปสองวันเป็นส่วนของวันที่สามกับวันที่สี่แล้วค่อยจบปิดท้ายด้วยวันที่ห้าแล้วกันนะคุณสำหรับวันนี้ก็กิจกรรมมีเท่านี้นะคะ ชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ